สวัสดีทักทายเพื่อนๆยามเย็นนะคะ เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน เป็นไงเที่ยวสงกรานต์สนุกกันบ้างไหมคะ ขับรถปลอดภัยกันเด้อ เล่นเที่ยวกันให้สนุกนะคะ เมากันหรือยัง สนุกเผื่อด้วยเด้อ <laughs> มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ยังไงก็เข้ามาติดตามให้กำลังใจสุชาวดีเนาะ รับชมโฆษณาท้ายคลิปเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเนาะ จับมือไปด้วยกันค่ะ ทำคลิปเดียวทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องจับมือเพื่อนไปด้วยกัน เพื่อนๆหลายคนที่เคยเล่นพร้อมกันน่ะ บางคนก็เลิกเล่นไปแล้วเนาะ แต่เขาก็ยังเข้ามาชมให้อยู่เป็นบางคนบางท่านเนาะ บางคนท้อแล้วเหนื่อยแล้ว บางคนก็มาถามว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ พักก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยไปต่อ ตามสบายก็มีท้อบ้างมีอะไรบ้าง ตามสบายก็ลงไปเรื่อยๆ อืม ตามสบายก็มีท้อ ช่วง ช่วงไหนท้อก็จะลงภาพนิ่งกับ <laughs> กับเรียว ช่วงไหนแบบ อ่า ประมาณว่า หาทำคลิปยาวสักหนึ่งนาที สองนาที สามนาทีอย่างเงี้ย อาทิตย์นี้คงจะไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนแล้วแหละ เพราะว่าพี่เขาทำโอ ไม่มี ไม่มีสุภาพบุรุษขับรถพาไปชมทะเลแล้ว อาทิตย์เนี้ย <laughs> มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ๆจับมือไปด้วยกันค่ะ สะสมไปเรื่อยๆค่ะ ช่องน้อยๆยอดวิวน้อยแต่ก็ไม่ท้อ ไม่ท้อ <laughs> ไม่ท้อ ไม่ท้อ <laughs> ไม่ท้อ ไม่ท้อจริงๆ <laughs> ไปต่อ หยุดพักแป๊บนึงแล้วก็ไปต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สนับสนุนกันไปค่ะ จับมือไปด้วยกัน ลงคลิปให้สม่ำเสมอเหมือนเดิมจ้า ยอดวิวน้อยแต่เราก็ไม่ถอยจ้า ขอบคุณนะคะ ยิ้มหวานๆแจก